ไม้ป่าใจลีน
มาไปใจเล่นเพลนนี่ นี่มาเล่นได้เลยนี่
ไม้ป่าใจลีน
นี่ไม้บูทต้องเพลนเลยนี่
นั่นเข้ามาเร็ว
เข้าไปเด็ดในโคก
มันจะวิ่งตักได้ไหม
เอาหมดโป๊กโป๊กโป๊ก
คือเราตักไปเราใต้ได้เลย แล้วมันอยู่นี่ไงเลย วิดีโอตอนนี้บัวเลย
ตัดไหมน้อย
แค่นี้เลย
เรือไล่ลำเร็ว เดี๋ยวเพื่อบันนี้
เราไปล่านแล้วทุกคนไปใต้วันกุ้งเลยเหรอ ใต้วันกุ้งแล้วใต้วันกุ้ง โอ้ยรวมทั้งเกาะนี่ประมาณ 60-70 ครับ ทั้งพื้นที่เลยทั้งตำบลเกาะสุกรด้วยครับประมาณ
มันน่ากินยากับเวลาว่างอวนจระเม็ดว่างอวนปลาทูอะไรมันเข้าขวางทางน้ำมันถึงผม
แต่เราว่าจะนาย
เรียนมาตั้งร่างความมุ่งลบไว้ตายเลย
ยกได้ไหมต้องเอานู่เกี่ยว ต้องเอาหม้อเกี่ยวมันจะอยู่ข้างตลางเลยฮะ เออต้องกลัดหม้อหน่อย
โลครับ เออเนี่ยผมอยู่ที่ครับผม ครับผม เรือหัวโทงสามลำเลย อยู่ติดกันเลยสามลำ ครับผมครับผม
วันนี้ออกตรวจก็เห็นเครื่องมือประมงที่มันทำลายท่านทรัพยากรมากมายครับไม่ว่า พงพางปากเสือไม่ว่า โป๊ะน้ำตื้นที่อยู่ในเครื่องมือที่ทุกห้ามต่างๆเลย
ค่ะ
เหตุผลไรก็ไม่แน่ใจครับเห็นมันในระยะเวลาไม่กี่เดือนนี้ ที่พวกเครื่องมือเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานะครับ แต่ จากการ ได้ข่าวมาจากพี่น้องชาวประมงนะครับก็เลยวันนี้เลยออก ตรวจลาดตระเวนรวมกับพี่น้องเครือข่ายพี่น้องก็รู้ก่อน
ค่ะ
ตาเสครับจากเดิมเขามันมีจ่ายลักจ่าย ลักจ่ายไม้
ครับ
ความยาว ประมาณ10 เมตร กว้างนะครับจ่ายเสาแต่ก่อนจ่ายเสาเป็นไม้
มายัง
ไม้ยางไม้หรือไม้ป่าใจเล่นนะครับแต่ตอนนี้ครับปรับเปลี่ยนแล้วครับเป็นใจ
โกกา สมอ
สมอช่อง ด้านละช่องตัว นะครับ หม้อด้านละช่องจุดนะครับเลยจ่ายอ้วนก็คล้ายๆกันเหมือนเดิมแต่จะมีความยาวความกว้างที่มากกว่าและทำลาย สร้างทรัพยากรยิงว่าเดิมแล้วเนี่ยครับที่ผมวางปากเรือเดี๋ยวมันเป็นเครื่องมือเดี๋ยวมันเพิ่งเกิดขึ้นมาน้อยนะครับถึงมา
ไอเนี้ย อา ค่ะ
เราก็เพิ่งรู้ว่าเพิ่งมาเกิดมาถึงขนาดนี้ครับตอนนี้นับคร่าวๆเลยนะครับประมาณ50จอง
เรียนแบบแต่ละน้อง
อืม
ความรุ่นเสียแต่ละวันแต่ละนามนะครับ ผมว่ามันมากมายดีเกินที่เราจะคำนวณได้นะครับท่านทรัพยากรที่ตัวปลาตัวเล็กตัวน้อยไม่ว่าโลปูมาโลปลาทู
ค่ะ อา
นะครับมันจะโดนทำลายโดยท่านทรัพยากรที่ถูกทำลายโดยเครื่องมือประเภทนี้ครับ
อา ค่ะคืออะไรมันนะคะไอที่แกลลอนนั้น
แล้วเรานั่นคือทุน
ตุนเปรียบแล้ว
หู วันที่ตอนที่ชาวประมงมาเอาอวนมาพูกนะครับ
ปัญหาก็คือเป็น เครื่องมือทำลายล้างแบบว่าประเภทอวนตาตีครับ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วมาจากไหนอย่างไร
นี่ก็ดูครับมีทั้งลูกปูลูกปลาเล็กๆสัตว์วัยอ่อนข้าวหมด
ค่ะ
แล้วก็แต่หนักคือว่าเคยมีปลายูนครับเข้ามาตายในโป๊น้ำตื้นนี้หลายครั้งแล้วที่เจอมา
ค่ะ
แล้วก็มีเต่าทะเลก็ข้าวโลมาก็ข้าว ยิ่งลูกปูนี่ยิ่งเยอะปูม้าที่ธนาคารปูได้ทำคืนสู่ธรรมชาตินะเป็นใช้ไม้ป่าชายเลนครับ
อืม
เป็นไม้กระบูนไม้ ไม้โกงกาง
อืม ค่ะ
แต่อย่างลูกนี้นี่ใช้ไม้กระบุนทั้งหมดเลย
ค่ะ
อันนี้มาจากอำเภอทุ่งว่าครับ
อ๋อ
โซนนี้อำเภอทุ่งว่าก็มีอีกโซนก็มี ของหยุงสตาร์บ้างครับ ที่ ริมเกาะชายฝั่งของตำบลเกาะสุกรเลยนั่นเป็นคุณเกาะสุกรทำก็ชาวบ้านก็ไม่พอใจกันร้องเรียนกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ผมก็
บริเวณแถวนี้เขาเรียกอะไรคะ
ตรงนี้หอใหญ่ครับ
บ้านอะไรนะ อ่าวอะไรนะ
หอ อ่าวปะเหลียนครับ
อ่าวปะเหลียน
น่ากินยากับเวลาว่างอวนจระเม็ดว่างอวนปลาทูอะไรมัน ขวางทางน้ำมันถึงผมว่ากินไม่ได้
อ๋อค่ะ
ต้องลีกก้องคอเตียงที่ปลามันจะขึ้นไปเต้นบนหอเราก็ทำไม่ได้เลย
ค่ะ
พอน้ำมันตื้นเดียนเราก็จีวางเบียดก็วางไม่ได้เพราะมันเป็นปูรางหมาก
อืม
ลาดรางหมากลักนี่
แสดงว่ากว้างกลางน้ำ
ค่ะ ซึ่งนี่ส่วนใหญ่ปลาเนี่ยตีข้าวเนี่ยมันเป็นปลาอะไรมั่งหรือว่าทุกชนิดอะคะของ
ปลาขาวทุกชนิดเลยครับตั้งแต่ปลาใหญ่ถึงปลา เล็กแล้วมันมีปูตัวเล็กๆมากับปูเคยปูอะไรตัวเล็กๆกันมันจะหมดเลย มันไม่เปรปั้นไหนได้เลยนี่มันเยอะปูเล็กกัน
อืม ค่ะ ซึ่งในช่วงของชาวบ้านเองคือเรามีวิธีอนุรักษ์มันเพื่อแล้วเขาพอเข้ามาทำบันนี้มันทำให้เราทุนเสียผลประโยชน์
ปกติบ้านนั้นผมก็ทำ พัฒนาการปูไว้
ซึ่งไม้กงกลางเราไม่มีที่
อ่า
คือพอเคยไว้พอปูไว้พอปูในเคยกับผมก็ข้างไว้กับปอย
ว่าต้องไปตัดไม้ตรงไหน
อ่า
พอปอยกันได้ล้านปูน้ำเตือนนี้หมด
อ๋อค่ะอืม
พอทีนี้ก็ปล่อยอาทิตย์ละ
ซึ่งมันก็ปรับเปลี่ยนอาชีพแต่ปรับเปลี่ยนได้กี่ครั้งแล้ว
หลายครั้ง